โอ
วับ้
ตก อืม
อัดเดียวดีกว่า
สวัสดีสบายดีพี่น้องีปองปายวัดสุขุทุกคนครับผม
สบายด ซอยจุ
ซอยจุครับผมคือเก่าครับซอยจุ ตับครับผม
ครับ
ผากิริว
โอ
พันตับ้
ยสุดยอด
มื้อนี้บ่เหงาครับมื้อนี้ปกติจะกินผู้เดียวมื้อนี้ได้ อาจารย์เกตมาครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
อาจารย์อาจารย์เกตมา ปรุงแก้วเลยครับบาดนี้ มาพักกันลวงหลายครับนี่ โอ้พักกัน ที่ปรุงแก้วเห็นตอนปรุงแก้วแล้วครับ
ยอดเลยว่ะ
ผักหลายครับผมนี่ หมักทั่วหมักเขือ
เอาขวดจังหน่อยเนาะพี่น้อง
เอาครัวครับผม้
โอ ยสุดยอดว่ะยอด
อีเพียวะ
ที่พี่ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้ อาโนโมโตะ
ชูรสเนตใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผม
ยอดว่ะ
ติ๊บเข่าครับคือเก่าครับเหียนได้จักหน่อยครับติ๊บเข่าวันนี้
โอ้ยอยากดูดกินได้ว่ะ โอ้ย
อันนี้ดีง่วนนะครับดี อยู่ในพงงัวแต่เอามาใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยใส่กระปุกไว้ครับ
อืม
ขมลำครับ ผักเครื่องเคียงกับหลายขนาดครับผมตัวพุงตัวผู้ หมักเขือหมักแตงเต็มระบบครับผมวันนี้
ดี
เต็มระบบ
โอ้ยใส่กระปุกเลยผม โอ้ย
ไปที่มักลูกโดดลูกโดด
สามนิ้วเด้อพี่น้องเอ้ย สามนิ้วอ่ะ
โอ้แดดกำลังออกครับช่วงเวลาจังหวะฝนตกครับผม
บวงบวงบวง
หมักพริกครับผม หมักพริก บวงอยู่ใส่นอไปเนาะ
โอ้จอก
บวง บวงบวงบวง เอาบวงไว้นะ กินกันสดๆเลยครับวันนี้เอาให้อาจารย์เกศเพื่อนนั่น
สีมือสีมือ
ปรุงแก้วครับ
โอ้ย
ลูกโดดไผ่ประเพชร ก็ยังมีอีกคนนะครับ เป็นยังสิเข้ามาอยู่คนนะอยากอยู่ยังจับกล้องอยู่ครับตอนนี้
ยังมาบ่ฮอดยังมาบ่ฮอดครับ กำลังเดินทาง
บรรยากาศฝนใกล้ตกครับผม
โอ้ย
เอาลง
อืมขมอำลำวะ
ลงอีกปะ
อ๋อ
โอ้ เอาใส่ใจเลยครับ ข้าวเหนียวอยู่ใส่เนาะวันนี้เนาะ โอ้นี่นี่ ผักหลายผักหลายครับผมวันนี้ผักหลาย
โอ้ย
กินตอนแดดเลยครับ
สุดยอดวะ
โอ้แดดมาแล้วครับวันนี้แดดมาแล้ว
แดดครับวะ โอ้เพิ่มดีจังหน่อย
ให้มันขมมันลำนะครับ โอ้ ไหวปะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปก่อนไป
ขออนุญาตบาดคำคนที่บ่กินดิบเนาะ
เจ็ดหาดีเอิญเด้อ ลองกันพอโลโปไปหวังกัน
โอ้ย มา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 
มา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 
เอ้า
ซอยจุมามามา
มหาไซครับ
โอ้ยมาทางไหน
มหาไซครับได้มหาไซมาอีกครับ
โอ้มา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 
ว่ากันเห็นยังเนี่ย
ไหว
มหาไซมหาไซ
โอ้ยเรากินซอยจุ
ลมหัวน้อยลมหัวน้อยซอยจุ
จักตอนกันครับอู้ไหวเลยน้ำลายไหล อ่ะเตะอยู่กลางปะ
โอ้ยอยู่กลางกลาง
อยู่กลางอ่ะ
มีดอีกเล่มนึงเลย
กลาง นี่ โอ้ยจะค้ำก่อนน้ำลายไหลครับผม
เหยียบมีดเรา
อู้โอ้ปาดคอกันเลยเนาะ
โอ้ย
อู้
แม่
โอ้เห็นปะเนาะ
โอ้โถ
เขาเห็นเขาเห็นเลือกพี่เราแบบนี้
โอ้
เอ้ย
โอ
วับ้
โถ
อืม
แม่นี่ยังระบาดเนี่ย
พริกขี้หนูจากลูก
โอ้ บาด ร้อนเลยคักเด้อพี่น้องโอ
โอ้ย้
อืม
บอกคัก สดเอานะพี่น้อง
โอ้ยไล่แตกแล้วบ่บ่ไปตอนนะ
คัก อืม
เอาเดี๋ยวดีกว่า
อืม
โอ้สวยแจ้วขวัญเด้อ
กินยาต่อ
ก่อนจะเถียงดิ โอ้บอกโค้งมามันแล้วเว้ย
คนก็จะตกไปเลยเนี่ย
มันก็จิตก โอ้ ขอพันตับก่อนครับ เอา เอา
แซ่บคือเก่าเนาะ
กินยังไงครับบ่เบื่อครับ
สุดยอดว่ะ
มอเลยครับ
น้ำปลาลงหน่อยเดียว
เออ
หลังจะหน่อย
โอ้ยเจอลูกโดดไปเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาเขาเน้ำปลา
ปลาจะน้อย
อืม ยอดว่ะ
โอ้ครับนี่พิเศษนะครับ
อืม โอ้ย หักหักเว้ย
กลับมา
ตับว่ะ สุดยอดว่ะ
ตับห่อปลาขี้เหลว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทานอะไรกันนี่ครับ จั่วผู้ครับ ทีเด็ดเลย อยากเนื้อกินเนื้อครับของกินบ่บ่เคยเบื่อ ตัวนี้ อืม
โอ้สุดยอดว่ะ โอ้ สามสิบกีบเล่นพี่น้อง อือตับหวานใช่ปะ ว้า โอ้สุดยอดว่ะ สดเอากันนะ
พักให้พี่น้องเอ้ย เห็นมาเนาะมาเนี่ยกล้องเนาะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหมครับอืม
ฉีดน้ำปลาเล็กหน่อยนะเจียว
โอ้ย
รสชาติอยากตึงๆจะหน่อยวะ
โอ้
ผมถึงใจบ่
ผมผมมาลงอีก ได้ดีพกมาเลย
โอ้เพิ่มขมขม ยากโอ้ย
โอ้
โอ้
เขาโทรมาแล้ว เขาถูกเยอะ
ครับเลยโอ้สุดยอดเลย สดเอาเลยครับพี่น้อง
ลูกโดดครับ ของมักและทั่วภูนี่ ปลูกมากินเนี่ย
ตากแดดเลยนะพวก
อายายไหม โอ้ยายข้างหอกระยากบาดเนี่ย
มาแล้วอีกสองวันนู่นแหละวันเปิดร้านนู่นแหละ
แม่นบ่ โอ้
แยกก่อน
โอ้ บ่คักว่ะเอา
อันนี้หมักทั่วจมอันนี้ อันนี้เป็นหมักทั่วปูแม่นบ่ ทั่วจมเนาะ
อืม
มาละครับมาละคุยเจียว
สุดยอดพี่น้องเอ้ย หาไม่ไหม ขออนุญาตบาดคำทุกคนบอกกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สุดยอดเลย
กินยังไงกับบ่เบื่อ เนาะเนื้อเนี่ยเลย
โอ้ผักเลย
เนื้อเนี่ย กินยังไงบ่มีวันเบื่อกิน กินมื้อใดก็บ่เบื่อ แง่กินหลายคนอย่างแซ่บครับพี่น้อง แต่อาจารย์เกตมาอะไรกันมาหาไส้พร้อม
ยอด
กินก็อยู่ช่องไรเดอร์แล้วจะได้ก็ฝากฟรีฝากนอกกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคอมเมนต์มาก็โอ้ยมีกำลังใจเฮ็ดได้บาดเนี่ย คอมเมนต์มาว่าผู้นั้นก็ว่ากินแซ่บผู้นี้ก็ว่ากินแซ่บก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ
ฝากกดติดตามเลยเด้อ
พี่น้องบอกว่าเอ้ย
กดไลค์กดแชร์นะ
กินไปแต่แซ่บแต่ก็มีกำลังใจขึ้นนี่ครับ นี่ครับคำยังไงครับ หยุดงานสองมือครับ
ปาดรถนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย อ๋อรถกับพัก อ๋อพักรถ เอาลงลงนี่พี่น้อง โอ๊บ โอ๊บ อืม
อืม อืม เสียงรถ
ลมไม่ว้อยเนาะ
บรรยากาศฝนตกครับกรุงเทพเนี่ย อืมเป็นยังไงเส้นผมใช่ไหมเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรเนี่ย มีหันเปลี่ยน อู้ ไอ้กีบครับ ซ้ำแผ่นหนามั้ง อ๋อตับดีกว่าครับ ทำอย่างน้อย โอ้
กัดเบิ่งก่อนนะ หากามาไม่ไหมล่มมาเมื่อกี้ โอ้ย
โอ้ยครับเนี่ย โอ้
โอ้มามามา
โอ้
น้องบ่เท่า
อืม
โอ้ย ยอดอะ
หมาหนาม
ยอดได้เลย อืม
โอ้ ครับพี่พี่
อืม
โอ้
ตายแล้วผม
ไม่หยุดงานครับ มีแต่คนกลับมากิน
สบายดีพี่น้อง
อืม โอ้
กินอย่างน้องนี่ซอยจุ
เราจะไปกินข้าวไหม มามามา โอ้ของแท้ครับเนี่ย
หนังเลย
หุ่นนี่รุ่นน้องเบาเท้าเลยก็ได้ครับหุ่นนี่ โอ้ แจวลงอีกบ่แจวเนี่ยโอ้แจวคือบดไว้ได้ปะ โอ้กินกันอะไรคนโอ้ยไม่นี่ แซ่บครับผม
หนังเอาบ้าง นั่ง
จานเกต
นั่งรถ
นั่งลงนั่งนั่งลง ห่อตับเนี่ย อย่านั่ง
กลับไปอีก
นั่งไกลกล้องเด้อนั่งไกลกล้องกล้องบ่เห็นเด้อ แต่เห็นบ่เห็นมาใช้นี่
เห็นอยู่
เห็นบ่มาใช้ด้วยนี่ เห็นบ่นี่น้ำนี่ เห็น ไรเดอร์ผู้เดียว กินกันหลายคนแต่บ่เห็นครับ เบิ่งบรรยากาศเลยครับอันมือกล้องครับจับบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยว่ากินกันหลายคน อืม
ตอนนี้ มาเลย
โอ้ มาแล้วครับตากล้องเนี่ย โอ้ เนื้อครับ
แน่นๆครับแน่นๆ
อืม อืม โอ้เจียว โอ้ย อืม เดี๋ยว ปล่อยไว้ยัง
อีกหน่อยก็ได้ปะ
ปล่อยแก้วเพิ่มครับผม อืม เพิ่มเลยครับ ขอมันแซ่บ
หมาเห่าแบบ
ของแซ่บครับต้องก้อยเพิ่มครับผม อืมข้าวคั่วครับผม นี่ขอแจ่วกับคือเก่าครับบ่ให้เผ็ดบันไดครับเผ็ดหลายก็ กินยากครับ
ลำบากทอก
เออไอ้ พอดีพอดี
เอ๊ะ
ดีป่ะ
มา
โอ้หมาใช้เพิ่นมักเผ็ดป่ะ โอ้ ขาดบ่ได้ก็คือชูรสครับ แป้งนัวเฮานี่ละ โอ้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะนี่ โอ้ย
น้ำปลาหน่อย
น้ำปลา เอา
สองเลย
เอา
ตัดเลย
ตากล้องเอาไปจับกล้องแล้วครับตอนนี้ จานเกียร์มันไปจับกล้องแล้ว โอ้ย ไอ้วะเอาไป ทีนี้ของแท้เลยดีของแท้เนี่ย เอา ต้นหอมผักชีลงอีกครับ กินหลายคนแห้งแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศก็ดีดี
บรรยากาศไข่ฝนที่ตกครับผม โอ้ หั่นมือเจ้าของบอกเลือดเลือดเลือด เป็นยัง
จัก อยู่บ่อยู่เป็น
กันห่อน
ล้างข้อมูล
โอ้กล้องเป็นยังน้องบัดนี้ สีมึงสีมึง เอ๊ะเด็ด
เลย
เลยผมซอยตับให้ครับ
ธรรมดา โอ้บ่เห็นเทพวะ
ไปแล้ว
เห็นแล้วมาใส่
ใส่เอาใส่เอา
อู้ มาไหมครับผมมาไหม
น้ำปลาลงมาอีกเบิ้ง
เดี๋ยวปาดให้เลย มาไหมครับโอ้ลืมไหมลืมไหม
ไม่ซอยตับ
ต้องใส่ไม้เด้ นี่ก็ตับครับผม นี่อุ้ย เอา
เอาปลามาเอาน้ำปลามาสักสองช้อน
เอาไปวะ
มันจะขมจืดไปเลยนะ
ไปก็ได้ โอ้ มันจะตับผ่าขี้ริ้วครับผม ตับเด็กของแท้ครับ โอ้ย กินกันได้เลยครับ จากไหนก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับเด้อช่องไรเดอร์คือเก่าเลยล่ะ ผ่าขี้ริ้วก็หั่นลงเลยครับ โอ้ย เอามาใกล้ๆเลยตากล้องนี่มาเบิ่งใกล้ๆเลยครับ โอ้ยหั่นครับ อาจารย์เกตก็เป็นตากล้องตอนนี้อาจารย์เกต เออ ลุยครับบาทนี้ เอา กิน โอ้ยตูนนะครับ
ผมลำครับ
ขมปะ
ครับ
อืม ปรุงเพิ่มครับ บ่พอบ่พอ ตัวแรกหมด
โอ้ย
แต่มันบ่
ใส่เยอะ
อืม ผักมาครับ อืม มาละ มาละมาละมาละกินนก นี่ลูกเกด นี่นะ กินแต่ตับครับผักขี้ริ้วของมัก ต้องสดครับบัดนี้ สด ครับอย่างโอ้ย โอ้แซ่บแล้วครับ มันจืดปะวะ ฮะ ต้องสดครับ บ่สด บ่ได้
จำเลย
พวกพูด กินอย่างเดียวครับผม เพราะอะไร อืม ไปเลยปะเอาปะ
หนาไปก่อน
ไม่เอาอย่างกันนะ เอาตับเลยเนื้อน้ำ
ต้องสด
หอยมั้งเนี่ย แซ่บครับครับผม
บรรยากาศการถ่ายทำเด้อ
โอ้คำใหญ่เลยเล็กน้อยหน่อยกินคำใหญ่ต้องสดครับต้องโตนแจวโอ้อืมครับ
ตับหวานแซ่บครับ
อย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้จะได้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปนะครับสบายดีสบายดี